สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับ ลุงพลขึ้นคอนเสิร์ตหญิงลีตลาดลาวนักร้องสาวเข้าใจฟังป้าแต๋นน้ำตาไหลเลยแน่นเวทีแฟนเพลงแห่มาคอนเสิร์ตฝนตกไม่ถอยเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กันยายนลุงพลบ้านกกอกหรือนายชัยพลวิภากับป้าแต๋นภรรยาได้เดินทางมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับหญิงลีที่บริเวณตลาดลาวตากวนตำบลมาบตาพุธ อำเภอเมืองจังหวัดระยองโดยมีแฟนเพลงชาวระยองและพนักงานบริษัทจำนวนมากเข้ามาชมคอนเสิร์ต โดยหญิงลีนะครับขึ้นเวทีก่อนจนกระทั่งต่อมานะครับลุงพลบ้านกกอกได้ร้องเพลงทั้งหมดหกเพลงโดยมีป้าแต๋นขึ้นร่วมเวทีด้วยนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของแฟนเพลงต่างมอบกำลังใจเป็นพวงมาลัยดอกไม้ให้กับทั้งสองคนนะครับ โดยใช้เวลาทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนจะจบคอนเสิร์ตและเดินทางกลับในทันที ทั้งนี้นะครับหญิงลีศรีจุมพลนะครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ขณะอยู่กับป้าแต๋นพร้อมเผยว่าเข้าใจอะไรหลายๆอย่างฟังแล้วน้ำตาไหล ลูกข้าวเหนียว หญิงลีป้าแต๋นเหลือคิวคอนเสิร์ตกับลุงพล สิบห้า กันยายนนี้ณตลาดบขส สี่แยกสามทหารอำเภอ กบินทร์บุรีจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับเชิญแฟนๆมาเจอกันนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง สาม สอบถามกุ้งค่ะ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกับสิ่งที่คุณหญิงลีได้โพสต์ไว้นะครับคนแรกบอกว่าหญิงลีคุณเป็นคนดีขอให้คุณเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงคนดีต้องได้ดีค่ะคนมานะครับบอกว่า ชวนป้าแต๋นแต่งหน้าสวยๆ หรือถ่ายพรีเวดดิ้งวันนั้นป้าจะได้สวย ใสสมกับลุงนะเพราะลุงคือคนดังของประชาชนป้าแต๋นต้องพร้อมสวยจ้าเอาแป้งเอาครีมที่โฆษณามาใช้ด่วนสวยแล้วจะตามซื้อนะคะป้าคนมานะครับบอกว่า แจ๋วค่ะคนมานะครับบอกว่ารักหญิงลีค่ะงามทุกอย่างติดตามผลงานมานะคะ คนมานะครับ รักหญิงลีรักครอบครัวลุงพลขอให้หญิงลีเจริญเจริญร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีงานทัวร์คอนเสิร์ตคิวยาวเต็มตลอดถึงปีหน้าเลยเด้อจ้าคนมานะครับบอกว่าขอบคุณนะคะคนมานะครับบอกว่าที่ติดตามผลงานของหญิงลีตลอดค่ะเพราะคนบุรีรัมย์เหมือนกันจ้าคนมานะครับบอกว่าบ้านพี่ก็อยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์เป็นกำลังใจให้คิวงานเต็มตลอดทั้งปีนะคนมานะครับบอกว่า หญิงลีดังมากแล้วยังให้โอกาสคนอีกขอให้ร่ำรวยมากขึ้นนะ ไปอีกล้านล้านเท่าเลยคะคนมาครับบอกว่าสวยทั้งกายและใจน่ารักมากคนมาครับบอกว่าพี่เข้าใจความรู้สึกเป็นกำลังใจให้นะคะหญิงลีครอบครัวลุงพลด้วย คนถัดมานะครับชอบหญิงลีมานานแล้วสวยน่ารักที่สุด เอฟ ซี หญิงลีตลอดไปนะคะคนถัดมานะครับบอกว่า สวยทั้งกายและใจค่ะขอให้ เอฟ ซี ติดตามเยอะๆรวยๆปังๆน่าสงสารลุงกับป้าโดนย่าตัวเองดูถูกคนถัดมานะครับบอกว่า ทำงานเก็บเงินค่าคนถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณหญิงลีที่ให้โอกาสลุงพลป้าแต๋นแสดงความสามารถจ้าน้ำใจยิ่งใหญ่คนถัดมานะครับบอกว่าแจ๋วค่าคนถัดมานะครับบอกว่า น่ารักทั้งคู่ทุกคนเลยค่ะคนถัดมาครับบอกว่าหญิงลีน้ำใจช่างงามนักขอให้เจริญเจริญนะคะขอให้มีงานเข้ามาตลอดเจริญเจริญนะคะ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นคำชื่นชมยินดีจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับทั้งจากแฟนคลับของลุงพลและแฟนคลับของคุณหญิงลีนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่คุณหญิงลีนั้นให้โอกาสลุงพลป้าแต๋นนะครับได้มาร่วมงานนะครับเพื่อทำงานเก็บเงินให้กับลูกของลุงพลกับป้าแต๋นในอนาคตนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับล่าสุดคุณอัจฉริยะแห่งชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับได้โพสต์ข้อความล่าสุดนะครับในเพจของชมรมไว้ว่า เป็นทนายที่เก่งที่สุดในโลกแจกข้อสอบให้คู่ความผ่านสื่อมาให้ เห็นตอนแถลงข่าวหูแดงหน้าแดงเหมือนเดิมนะเราอะ อาทิตย์นี้จัดให้หนึ่งคดีตัวต่อตัวไม่เกี่ยวกับคนบริสุทธิ์เราไม่ชอบออกสื่อฟ้องแบบเงียบๆแล้วกัน อย่าลืมแจ้งสื่อนะวันที่อัยการสั่งฟ้องและศาลจะตัดสินคดีเร็วนี้น่ะ ให้ไปทำข่าวล่ะปลอลูกความที่ค้ายาเมื่อไหร่ จะพาไปมอบตัวอีอีนะครับโดยข้อความดังกล่าวนะครับมีภาพแนบมาด้วยนะครับดังนี้ เมื่ออยากรบก็จะรบถึงเวลาที่ต้องรบแล้วสำหรับอัจฉริยะจะไม่ยอมให้รังแกผมฝ่ายเดียวนะครับภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับมีประชาชนมากมายนะครับ ได้มาคอมเมนต์ดังนี้ครับคนแรกบอกว่าสู้เลยตาต่อตาฟันต่อฟันเราเป็นคนดีไม่เคยร่ารานใครไม่เคยแขวะไม่เคยเหน็บแนมใครไม่เคยอิจฉาริษยาใครคนต่อมานะครับบอกว่า สังคมก็จะได้เห็นอะไรอะไรอีกเยอะสู้ๆค่ะคุณอัดคนต่อมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ครับคนต่อมานะครับบอกว่า ดึกขนาดนี้ยังแจกยาอีกไหนลูกเพจคนไหนอิ่มแล้วพิมพ์สู้ๆครับ หน่อยเร็วเดี๋ยวปลูกหญ้าไม่ทันคนต่อมานะครับบอกว่าจัดหนักๆเด้อคุณอัจฉริยะคนต่อมานะครับบอกว่าจัดไปครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ คนต่อมานะครับบอกว่าผมรู้เรื่องการโกงเด็กนักเรียนอยากทำคดีไหมครับคนต่อมานะครับบอกว่ากำลังใจให้สู้ๆครับคนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะพี่อัดคนต่อมานะครับบอกว่า ทนายสายยาสายหื่นด้วยคนต่อมานะครับบอกว่ากำลังใจคนต่อมานะครับบอกว่าศึกหนักน่าดูครับงานหน้ามีหมาหมู่ลุยๆครับคนต่อมานะครับบอกว่าพี่อัดจัดเต็มเลยครับอย่าให้ไอ้ทนายสายโจรลอยหน้า คนต่อมาครับบอกว่า คนคิดดีทำดีชีวิตก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ ส่วนคนคิดชั่วทำชั่วชีวิตก็จะเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีกลับมาครับคนต่อมาครับบอกว่ากลางๆนะไม่อิดไม่บ้าไม่หลงตัวเองกลางๆก็พอควบคุมให้ได้ครับเกือบดีแล้วอันนี้เปิดเขาก่อนพลาดเองครับเอาตัวให้รอดนะโชคดีนะครับคนต่อมานะครับบอกว่าผมสงสัยมันมีช่อง ช่องหนึ่งเป็น backup ให้หรือเปล่าทั้งทนายทั้งหมอน่ะ พวกดันสุดซอยน่ะลุงเขาก็เหมือน ตัวมัสคอตซะด้วยสิฮ่าฮ่าฮ่าแต่ชอบพี่ตั้มนะ พวกจัดทุกเม็ดจริงๆน่ะ ถ้าสื่อมาฟ้องพี่อัดพอเข้าใจอันนี้ลุงมาฟ้องน่ะงงๆดีเหมือนกันน่ะ สู้ๆครับพี่อัดถือว่าเดินออกกำลังกายคนต่อมานะครับบอกว่าผมอยู่ข้างพี่อัดชัดเจนครับเราจะสู้ไปด้วยกันคนต่อมานะครับบอกว่า เฮียอย่าไปกินไปดื่มน้ำของคนอื่นนะคนต่อมานะครับบอกว่า จริงๆเหรอคะที่ข่าวออกมาว่าพี่อัจฉริยะเป็นทนายปลอมแต่มีคนช่วยเหลือใช่ไหมคะคนต่อมาครับบอกว่า background มีแต่คู่ปรับเก่าฮ่าฮ่าฮ่าจะให้เข้าใจว่าพลขึ้นเองเหรอ ขึ้นช้าไปนะพล คนไทยน่ะกินข้าวค่ะไม่ได้กินหญ้าเอาเอาว่าไงก็ว่ากันเอาให้เต็มที่ทำไรเขาไม่ได้ยืมมือคนอื่น เหยื่อติดเบ็ดละเชิดให้หนังหลุด ไปเลยคุณคุณทั้งหลายล่ะ รอชมตอนจบเลยทีเดียวแล้วกันซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุดของทางฝั่งคุณอัจฉริยะนะครับที่มีข้อพิพาทกับ ลุงพลและทนายตั้มนะครับก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับออกมาพูดความจริงและต่อสู้กันอย่างถูกต้องนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับจาก Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ แฮชแท็ก อีกหนึ่งประเด็นที่พวกไม่มีสมองที่แยกแยะคำว่าเชิดชูกับเห็นใจไม่เป็น เอาลุงบินบลือฤทธิ์เอาลุงพลมาเปรียบเทียบพาดพิงกัน พวกมึงเคยถามลุงบินบรรลือฤทธิ์ไหมว่า แกอยากดังอยากออกข่าวทีวีเหรอครับ แกอยากให้คนชื่นชมเชิดชูเหรอครับคนเราทำดีคนละแบบกันนะครับ ลุงบินบรรลือฤทธิ์แกทำในส่วนของแกในเพจส่วนตัว ทำด้วยใจไม่ได้อยากดังหรือว่าให้คนมาเชิดชูชื่นชมนะครับแกทำช่วยเหลือคนมานานแล้วทำด้วยใจไม่ได้อยากดังหรือว่าอยากให้ใครมาเชิดชู ลุงบินบรรลือฤทธิ์แกมีเงินมากมายรวยอยู่แล้วช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากเป็นธรรมดานะครับแต่ลุงพลน่ะแกลำบากไงมึง จะให้แกไปช่วยเหลือคนแบบ เหมือนลุงบินบรรลือฤทธิ์คงไม่ได้เพราะว่า แค่ครอบครัวแกก็ลำบากอยู่แล้วแต่ในหมู่บ้านน่ะเวลามีงานวัดหรือว่ามีงานบุญ งานแต่ง อะไรต่างๆในหมู่บ้านน่ะแกจะไปช่วยเหลือด้วยแรงกายแรงใจเต็มที่เลย แฮชแท็ก การทำดีของเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะครับทำด้วยใจก็พอ ภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับมีประชาชนมากมายได้มาแสดงความคิดเห็นดังนี้ครับคนแรกบอกว่า คุณบินแกน่ารักอัธยาศัยดีไม่ถือตนเป็นตัวอย่างให้กับดาราหลายๆคนเขายินดีและเป็นกำลังใจให้ทุกชนชั้น นี่แหละเนื้อแท้ของคนดีคนต่อมานะครับบอกว่ารักพี่บินคนต่อมานะครับบอกว่าพี่บินมาหาลุงพลโคตรสุดที่รักเลยหนูจะช่วยน้ำท่วมตลอดนะคะพี่บิน คนต่อมานะครับบอกว่านี่แหละคือคนดีพูดดีคิดดีทำดีเทวดาเดินดินที่คนทั้งประเทศยกย่องเชิดชูดีใจกับลุงพลที่ได้คำแนะนำดีๆจากคนดีๆสู่คนดีแบบบ้านๆอย่างลุงพล คนต่อมานะครับบอกว่าแคปชั่นนี้สุดยอดเลยน้องรักเป็นเด็กแต่คิดเป็นน่ะ ทำไมอ่ะอีกอย่างคำสาบานของลุงไงที่ลุงเคยสาบานไว้เห็นผลทันตาไง คนต่อมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าอยากหล่อกว่าลุงพลไปโกนหนวดโกนเคราค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า คุณพี่บินคนดีที่หนึ่งอยู่ในใจเสมอค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่ารักทั้งคู่เลย คนต่อมานะครับบอกว่ามันอยู่คนเดียวในกลุ่มเรานี่แหละเห็นเห็นตอนนี้คนต่อมานะครับบอกว่า น่ารักทั้งคู่เลยคนต่อมานะครับบอกว่าเชื่อเถอะคนดีย่อมเข้าใจคนดีด้วยกันและคนที่เข้าใจลุงพลล้วนเป็นฝ่ายความดีคนต่อมานะครับบอกว่า ลุงบินกับลุงพลยิ่งแก่ยิ่งหล่อจะเรียกพี่ก็เกรงใจลุงพลคนต่อมานะครับบอกว่า พลาดคลิปนี้ไปได้ไงคนต่อมาครับบอกว่าคุณบิน ยังให้กำลังใจแล้วใครต่อใครที่ไม่ใช่ตัวคุณบินออกมา มีข้อเปรียบเทียบทำไม ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคิดเห็นและเป็นความรู้สึกของประชาชนในโลกออนไลน์นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกันต้องขอบคุณเครดิตข้อมูลจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ